อร่อยไหมคะน้องข้าว
ค่ะ
พอกินข้าวอิ่มเราจะไปอาบน้ำรอเขาเลยโอ๊ย
พอดีเลยบ้าเป็นจะไกลมาพอดีเลย
เหรอ
อ๋อ
อืม
เลยไม่ได้อาบน้ำเลย
ยังไม่ได้อาบน้ำเลยแล้วจะอาบตอนไหนล่ะคะลูก
อาบตอนที่บ้าเป็นจะกายคุยเสร็จเลยแหละ
คุยเสร็จ
ตอนมาจากไหนคุยเสร็จ
ไปไหน
คุยเสร็จเนี่ย
หืม
นางฟ้าของป้าจริงๆเลยคิดถึงจัง
มันก็คิดถึงบ้าเป็นจะกาย
อืมจะเชื่อได้ยังไงอ่ะ
อ๋อหนูคิดถึง
นะ
เชื่ออยู่แล้ว
ไม่ชี้ ได้สิ
อ่า ไว้ใจได้เหรอคะคนเนี้ย
ได้สิ
คิดถึงจริงๆเนาะ
น้องพี่ก็ไม่ให้กินขวด
อร่อยไหมคะลูก
ผมกินไม่หมดนะ
อิ่มแล้วก็พอได้แล้วเนาะ
นี่ตัวใหญ่
คุณมาเธอกินให้หมด
โอ้ยผมจัดการยังไง
เออ
แล้วอันนี้แม่หนูทำไม
เออ
จุก
พี่ตายไม่ยอมมากินข้าวเลยอาบใช่ถ้าขยันอยากได้บุญก็ข้าวต้องไปเกิด
พี่อามเนี่ยใจไปกดน้ำไม่ให้กดเลย
เหรอ
ใช่
หนูใช้ใคร
กินคนเดียวเลย
ให้ใคร
ใช้พี่อาม
ใช้พี่อามมากดน้ำให้
ไปกดเอง อ่ะแก้ว น่าเดินไปกดสิ
หนูกินน้ำอะไรลูก
น้ำกลาง
น้ำกลางน้ำห้ามกดน้ำเย็นนะ
น้ำกลาง
น้ำผุดน้ำเย็น
อืม น้ำกด
เรารู้อยู่แล้วว่าไหนน้ำกลางน้ำไหน
อ๋อน้ำกลางมันจะ
น้ำร้อน
อ๋ออันนี้น้ำกลางเหรอลูก
ไม่เย็น ใช่น้ำกลางคือมันจะไม่เย็น
มันจะไม่เย็นใช่ไหมคะ
ฝั่งนี้เป็นน้ำร้อนฝั่งนี้น้ำเย็น
หนูไม่กล้ากดน้ำร้อน
อืม
ทำไมถ้ากดน้ำร้อนเป็นไง
ตาดมือ
เหมือนมันจะโดนใช่ไหมลูกแต่มันกดไม่ได้ถ้า
อืม
ไม่ใช่คนโตกดไม่ได้ คนโตบางคนยังกดไม่เป็นเลยน้ำร้อน
อืม
เพราะเขา safety ของเขา ไงลูกโอ้ยังไม่อิ่มอีกเหรอน่ะ
ยัง
อิ่มแล้วเดี๋ยวมันจะอ้วนลูก
อิ่มอิ่มเนาะ เยอะแล้วนะลูกหนูกินเยอะแล้ว
ไม่
ทำไมต้องกินเยอะขนาดนี้ล่ะลูก
หนู
ฮะ
หิว
กินอีกยังหิว
หิว
หนูไม่ได้กินลูกชิ้นอันนี้มาหลายวันแล้ว
อ๋อคุณแม่ไม่พาไปซื้อเหรอคะลูก
อ๋อ เอาแม่นะ
ไม่มาช่วงนี้มันโควิด
อ๋อโควิด
อ๋อช่วงนี้โควิดใช่บอกเขาไม่พาไปขอไปเรื่อยแหละ
เออหนูไม่ได้กินเลยดีนะเนี่ย
ขอไปเซเว่นขอไป KFC
ป้าเบญจกายแวะเซเว่น
FC ก็ไม่ได้กินอยู่ใครก็ไม่พาไปกิน กลัว
อืม
ตั้งแต่ที่ว่าเขาว่ามันติดเยอะๆแล้วกลัว
ใช่น่ากลัว
ก็เลยไม่พาออก
หนูไปกินหนูไม่กินเปลือกเลย
อืมแต่วันนี้ทำไมหนูกินเปลือกอะลูก
เพราะว่าเปลือกมันกรอบ
เปลือกมันกรอบแล้วอ๋อปกติหนูจะไม่กินเปลือกไม่ใช่เหรอ อืม
หนูจะเวลาหนูจะปอกอย่างเดียวเลยอะ
อ๋อ วันนี้ลูกเล็กถูกใจเนาะวันนั้นป้าเบญจกายซื้อลูกใหญ่
ใช่นี่แหละชอบใช่เขากินลูกเล็ก
อืม หุ่นดีกว่าเดิมเยอะเลยลูก
ใช่ไหม
มาคราวนี้
ใช่ไหมหนูผอมลงหรือหนูอ้วนขึ้น
อืม
หอมลง
ผอมลง
ผอมลง
ยิ้มดีใจนะ
ขาว
น้ำ
ป้าเบญจกายซื้อมาน้อยเกินไปหน่อยเนาะ
ใช่ ถ้าวันไหนไม่อิ่มเดี๋ยวหนูก็ไปซื้อเอง
อ๋อ
แต่วันอยู่ใกล้ๆแค่เนี้ย
อ๋อแล้วไม่กลัวโควิดเหรอลูก
อ๋อค่ะ
เดี๋ยว ก็ให้แม่ไปคนเดียวไง
อ๋อ
อ๋อแล้วหนูรอทานที่บ้านนะลูก
ได้รอทานที่บ้านกับ เอาพวกพี่ๆมัน
อ๋อ
ทางที่ดีแม่ไม่อยากไปเลยแม่กลัวติดโควิด ที่นี่คืออะไร
กดไลค์รัวๆเลยนะคะ
อ๋อกดไลค์ให้ใครล่ะคะ
ให้หนู
ให้หนูโอ้โหเก่งมากเก่งมากเก่งมาก